ป้า
บ่ได้
ตัวเฮ้ยน้องปลาเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาก่อน
เปลี่ยนกัน
โอ้เอา
เปลี่ยนกัน ก็จังกินถนัดนะแม่
อื
อ
แม่นื
ม
กิน
ม
กินแล้วก็
อ่ะอยู่ค่ะ เบิดเลย
เอาบ่วง
เบิด
เฮ้ย
ที่หู น้องปลา
เอายังวันนี้อย่าบอกได้ว่าเอาเข่าจานลงซะอีกอะ
เจ้ากระบอกกระบาด
บ่แม่นมือข่อยก็เนาะ
นั่นเหรอ
เออ
อ้าวคนคิดว่าเพิ่นสิ
เออ
ข้อยคิดว่าเจ้าสิเอาคำใหญ่ๆจะปั้นยัดใส่ปากเลยนะ
กิน
อืมปุ่น
บ่ย่านบ่ไปจีบหมองอยห้องหมอนี่
อืม โอ้
กันเดียว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคน อ่ามื้อนี้กะยังอยู่บ้านน้องปลาคือเก่าพุ่นทางน้องปลาเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ร้องเพลงบ่องๆอยู่ อ่า เพราะว่าเพิ่นได้มาขอมาได้น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นกำลังสิ ตำแจ่วบ่หรือหรือว่าจังไดเนาะ อ่ะขึ้นหาทางน้องเพิ่นก่อน อืม ตำปุกปุกอยู่ ขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้ ทางน้องเพิ่นสิแต่งแบบไรเด้ เฮ้อ สบายดีน้องละ โดย ว้าพริกกะ หยาบๆเลยนะอันนี้ อืม
อายามันแล้วแหละ
เสียงลังพังซัด ทางน้องเพิ่นเฮ็ดแจ่วผงบ่น้องละ
เลย
บ่ได้เฮ็ดบ่แจ่วน้ำปลา <laughs>
เจอน้ำปลาด้วย
เออ
มีตาตามไหมวะ
เป็นจังไรเจ้าเมื่อย
โอ้โห
ฮ้อน <laughs> เชื่ออยู่เหือแตกเหือแตก อืม มาแรงนี่เพิ่นว่าสินอนนี่บ่
อ่ะ
นอนนี่บ่
พี่มาตามอยู่ผมพี่
อืม
เอาเขามาหน้าพี่
ปุ่นเข่าในผู้ อ่ะถือเข้าไปในผู้นี่
อือหือนี่ อือ
ฮะ เข่าในเข่าใน สบายดีน้องละ
สบายดี
โดยป้าพากันเข่าตำในผู้ อืม ป้าอันนี้มีหยังแฉนี่ เครื่องนัวเฮา ฮ่าคุณ เอา ใส่น้ำ ปลาแดกบัดนี้ น้ำปลาบ่ได้ใส่บ่ เอาไว้ก่อนบ่ อืม แบบอัน มักพริกขั่วบ่มีว่าซั่นน้องละบ่มี ต้องตำเอาเนาะ อืมหือจอนส่งใส่แล้วบัดน้องปลา
ฮ้อน
ตำปกปกอยู่ มาสาวนวลมาตำซอยน้อง เพิ่นสิเฮ็ด
สบายดี สบายดี
สบายดีเบิดมื้อมื้อนี้
จะเอ สบายดีชาบัว
โดยสบายดี มาแต่อามาข้อกับน้องเพิ่นเฮือแตะเฮือแตน
อ้าว ยังอีกละบัดนี้ มาแค่แค่
บอกพริกกระหยาบซ้ำ
เจ้าคือบอกผ้าพักก่อนนี่ละ
ของอาหยาบก็ได้เลยพอเขาแม่นวลได้แล้ว
ฮะ บอก
เขาแหลกก็ได้
อืมมันยังอะนะอูลาน้อยจะบ่ละน้องปลา
เลย
กระสอบเฮ็ดเลยนะ
ปลาคือเอาโสเห็นนั่นนี่ละ
นอนเย็นดีบ่น้องปลา
มันบ่มี
<laughs> บ่มี
บ่มีอู
เออ
คือสีอันนั้นแท้ดุแท้
ช่องสิตก ช่องสิตกเนาะสาวนวล
อืม
ตกเถื่อหนึ่งได้เชือกอูขาดตอนนั้นก็หาก็เปลี่ยนเชือกใหม่
เอ อ เจ้าอย่ากล่อยหลานแฮงเด้อ
ขอยบ่กวายเด้อขอยยาน
<laughs>
เราก็หยิบอันว่าส่วนปากโสะน่ะเนาะ
อืม
ก็บ่ดี
อืม
กินให้มันขาวแน่
ทางน้องปลานี่ใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะบ่ปากบ่ติง
คือเอาฟันเห็นแบบนั้นอันนั้นน่ะ
น้องแก้วตาเฮา ตำอย่างเดียว
พอแรกพอแรกบ่ต้องเอาแรกจังหวัดละสิให้แม่นวลยำนี่
อ้าวโหให้มีนวลเนี่ย เอาผ้าไปยังน่ะเนี่ย
<laughs> ป้าผุนมึงไง
ป้า จะเห็นแบบนั้นอะนะ
ให้แม่นวลยำเพิ่นวะ
พริกยังเป็นหมากอยู่
อืม เปลืองมักพริกล็อกแบบนี้
เอาได้เสียลง
เอ้า
อืมเอาไว้คือเก่าไว้ใช้งานบ่ <laughs>
ผู้ใดเนาะมาเฮ็ดตำมักพริกนี่
แบบนี้บ่
ในมันไปเบิดยังเหลือแต่กาบมัน
โนบิตา
เจ้าต้องตากแดดเด้อแบบนี้เด้อให้อัน
มันห่าง
ความแมนให้ความเพิ่นเกาะเพิ่นหยังเวลาเฮามาตำมันก็แหลกไว้มุนไว้
ส่วนจะเป็นลมตาย
ฮ้อนบ่
คำซีมือไผซีมือน้องมินตาน้องมินตาเป็นคนเห็ด
<laughs>
เขาไม่ได้เห็ด
เจ้าเป็นคนปรุงเด้จ้ะ
เขาไม่ได้ปรุง
เนาะใส่ร้ายกันแท้ล่ะวะ <laughs> อืมเอาตัวบัดนี้
เฮ้ยมันมีข้าวคั่วเท่านั้นแหละ
บ่แหลกตอนบ่มีบ่น้องล่ะ
อืม
ฮะ
อืม
อืมเสพแล้วล่ะล่ะ สดดูบัดนี้สดอยู่
มันแสบดากนะ แสบดากว่ะ
ชี้มึงดู
สดมึงดูจักบะ
น้ำตาลใส่แล้ว
เอาหน่ะบ่าวจับเกา หน่ะไพ่จะไปใส่ซะละ
มาบ้านนะ
เงินบาท
อืม ว้าสุดยอดบัดนี้ บ่แม่นส้มนะบัดนี้
หวานได้บัด
กิน กินน้ำหวานนะบัดนี้ อืม
อันบ่
ผงนัวได้สะใส่ได้น้องละ ใส่ได้ผงนัวนี่ ข่อยซำเบิ่งบ่คักข่อยว่าแพบได้นี่ ผงซักพอก
กินดูมิน
ไผจะเอาข้าวปุ้นมาให้พุ่นละ
แม่แก้วชิมดู
อ้าวเจ้าคือบ่ตำข้าวปุ้นฮะ
ชิมเลย ดูคำแต่ชิมไปอยากเค็มมาแล้วค่ะมันเห็นเลย
ตำข้าวปุ้นกว่ากินจั่วจั่วจั่ว
อืมชิมมึงดู
เอาซีมเบิ่งแม่นี่ เบิ่งสิซีมเบิ่ง
รับรองเค็มแน่นอนเห็ดค่ะ
ไหน
เป็นอะไร
อร่อยไหม
ก็ก็อยากเค็มอยู่แต่ว่า
เสียงหัวบ่
จัก <laughs> จักจังใดชิมเบิ่งดูสาวนวล
บ่บ่ซิมหรอกล่ะกินบ่
เออ ยิ้มดู
อืม
ได้กระเพาะ
อืม
ก็เพาะ
ขอยบ่ได้กินแม่ทุกเจ้าได้
เอาเจ้าสิเฮ็ดแบบได้กินซะ
เอา เฮ็ดให้ไผสาร
เจ้าสิเอามาซั่วบ่
กินน้ำตา อืม
อืมกินน้ำปลาเพิ่นน่ะ
อื
กินน้ำปลาหรือว่ากินน้ำตา
ม กินน้ำปลา เราก็กินข้าวๆได้น้ำปลา
<laughs> ป๋า เกือบครึ่งถ้วย ดาบ่าวมาว่าอ้าวน้ำปลาไปใช้เบิดนี่
ดูแดกเลยค่ะ
อืมน้ำตาลบ่ใส่บ่ของเจ้า
ใส่หลายๆอีละ
ใส่ได้แซ่บหลาย
เดี๋ยวผมจะร่วง
ลายแซ่บลาย เงื่อนแต่ผมร่นเท่านั้น
อืม ผมหล่นได้กินเป็นนัวลาย
เคยเห็นเลยจะเค็มเคยกิน เคยกินจางมาเป็นเคยฮะ
อืม ระวังเด้อลูกไตตามหา อืมน้ำตาลบ่ได้ใส่เลยบ่ ฮะ เค็มๆหวานๆเลย <laughs> เฮ้ยตัวนี้
มึงว่าเค็ม
เค็มเปละ
เออยาดอก
สำหรับพอดีอ่ะ
เด้บ่เป็นหยังดอกล่ะ
พอดีได้กินกับหมักข้อ
เอามามิน
อืม
มากระโตงไง
มินมินตรา
ไม่
โอ้ยย่อยคอยยังเราก็ได้
เผ็ด
กินข้าวว่าบัดนี้
เอากระตุก
เอาก็โต
อืม
ไป ดูโบ้โหลด
อืม
มาเยอะกินข้าว
อืมขวดกี่รอแต่เช้าผู้บ่
เลย
อืม ว้าบ่เอิ้นหมู่เพิ่นกินน้ำเลยได้เบิ่งแหน่
โอ้ยกินข้าวเด้อ
อื
เอาไปก่อนไม่เป็นตาให้ไปกินข้าว
ม
น้องน้องน้องมินตาอยากกินข้าวอยู่บ่จ๊ะบ่ชวนเรา
อืม แซ่บบ่
ยังเอาหลายเนาะอยู่ข้างในจ้ะ คนนี้
ถือลงไปน้ำบ่บัดนี้ใส่ติบข้าวเลย
เอ้ยน้องป่าเอ้ย
บัว
เดี๋ยวทางปกปกอยู่ ผู้ทางมาซุกคนเนาะสบายดีเด้อทางมาซุกนะ โอ้ยผู้ ผมไม่เย็นช่วยๆ
ไปคุณ
ไป
แล้ว
หุบหอบลงดุมผู้ได้บัดนี้
ย่อมาอีหล่ะมัน
สิใส่กระโตกก็บ่ใช่น้องปลากะ
มียังนะ
<laughs> เหียชะเหียชาย
สบายดีเด
ไปไปไป้
อเนาะ
สบายด
อ้าว
สาวีนวลโอ้ยสบายดีเนาะ
บ่หาสบายดี
ไปไปน้องละลงลง
เมื่อโทรมึงน้องเพิ่นจะเฮ็ดไปสั่งปุงเปงปุงเปง
โอ้ย ขึ้นมาถามขึ้นเบิ้งเนี่ย
ไปจังไรกาสิไปเบิ่งทั้งน้อง
ขึ้นมาครั้งแรกแน่นี่
หอบหอบติดเข่าหอบแนวกินไปได้บัด
เพิ่น กินมะข้ออยู่ดุมผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปอีหล่ะอุ้มไป
ลูกไปกินอยู่ที่เตียงลูก
เนาะผู้
กินอยู่เตียงนะมานะ
ไปกินพุ่นได้ละ
เบิ่งแน่มากับน้ำลายเหยอยู่เนาะ อู้น้องปลาจ้า
มากระชองอยู่
เฮ็ดอีหยัง เออ
มาแม่มึง
คุณ
มาไม่หละเจ็บท้องนะมามามากินน้ำ
กินข้าวกันลูกนี่ตา
น้องปลา
สบายดี อืม
เป็นตาสมตะวันใช่ก็
เป็นตาสมตาหวาน
สบายดีเด้อทางนี้เนาะ
คุณสาวได้ก็อื่นอึกอื่น
สบายดี
โอ
อึกเลย
สบายดี
้ย
เนาะ
โอ้ยข่อยยังท่านได้กินจะค่ำวะเจ้าอะ
บ่ หาแกะแกะไว้ก่อนบ่
แกะไว้
อ
ให้ให้ไปืคุดนี่น้องปลา
ม เพิ่นชื่อเอาได้
ชื่อเอา กิโล
ไม่คิดเอาหนังสือบ่
อืม
โอ
หากก็เห็นผู้เจ้าเพิ่นมาสมพอยหิวขู่แล่นเลย
้ โอ้
เห็นเจ้า
ไปกินเพิ่น
เห็นเจ้าของคนมานั่น
ให้ไปขุดนี่ละ
สองคนเพิ่นแล่นเข้า
คือเอา
ชื่อเอา
ป่าพุ่น
อืม
อืมไผสาวแก้วน่ะ
ไก่
นี่ว่าน้องปลาเพิ่นนี่บ่
น้องปลากับน้องมินตา
น้องปลา
โอ
แล่นเล้ย
อืม
จับคุแล่นเข้าป่า
ฮะพูย
ให้จุกข่อยว่าคอ
เลย
โอ้เป็นรักคนบ่นี่บ่
ซุมเพิ่นนั่น
ขอ ขอน้ำลูกอันลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นผู้น้อยบัดแม่มาน้ำหลังบัดนี้
อืม ขอ
อืม
เพิ่นก็เว้าหยอกสิดอก
มินตาไหมไหมลูก
เออเพิ่นก็หยอกแล้วมึงเนาะ
แม่นหยอกน้องปลาน้องปลาบัดย่านไอ้
เพิ่นบ่ยอก
เออ
ดีแล่นเข้าป้าบัดนี้สองคนเพิ่น
ผัดใบย่างอันอันนั้น
เฮ้อ
เขาคนนั้นไก่มีสองฝั่งเขากันกินอันนั้น
เอ
ไปจำแจ่วแซ่บไผ
อ
อืม
ล่ะ อืมเจียวเจ้านะ มากินกินกิน
เหือแตกเหือแตก
กินอิ่มเนาะ
ซื้อบ่มาที่เรา ซื้อ
อ่าจ้ะ
แค่มาขายให้เจ้า
เป็นไงสาวแก้ว
แซ่บแซ่บ บ่สมปานใดกินโนด
เบิ่งข่อยสิลองเบิ่ง
อือนดสาวใด
น้องปลาเจ้ากินข้าวกันบ่ล่ะ
อืม
น่ะ
เพิ่นย่านเจ็บท้องเด้
ไปให้เจ้าไปกิน
สามารถเอามันไป
กันอันบ่แซ่บแม่น้องมินตาบ่
แซ่บอยู่
แซ่บเด้
แซ่บอยู่ บ่แซ่บก็เถอะน่ะบ่เห็นได้กินเด้อเพิ่นน่ะแม่นบ่น้องปลา แซ่บอยู่เนาะฝีมือน้องปลานี่
ใครกลัวบ่ได้กินบ่ว่า
โอ้โห
เอายังเนี่ย
พา
อย่าแหละ
หืม
กินแล้วก็ได้กินแต่กระดูก
เพิ่นอยากกินน้ำบ่
เอา
กระดูกที่ข้าเขาตายเลย
เอ้า
เอา
บัดนี้
ฝากว่า
กินระวังเบิ่งแน่เว้า
เอา
เฮ้ย
เอ
เอิ้นเอิ้นหมู่แน่น้องปลา
อบ่อยาก
เอิญละเมยเอิญละ
เอิ้นเอิ้น เอฟ ซีกินข้าวนี่น้องปลา
ไม่เอิ้นเลย
บดอยู่บ่ฮะ
อย่า
เอิ้นอิอย่าเลย
หนู
มีแต่กระดูกนี่แหละวะ
อืมเพิ่นมักแบบนั้นเนาะนะ น้ำปูน้ำปลา ชื่อกับปลาอยู่แล้ว
แกะใส่เด้อ ไอ้บ่แกะใส่บ่ได้กินเด้อ
โอ้ย
<laughs>
อย่าละสะ
จื้อไว้ได้อของไผของมันเด้อ
เขียนชื่อใช่น้ำบ่
ภายภายภายมัน
อืม คุณ แกะมักคอใส่ผู้ใดบ่แกะใส่บ่ได้กินเพิ่นว่า
มาบะ คนยับเข่าได้บะ
อ้า
อืมมาบัดนี้ว่ะ
เซ็งกันไปถึงจะสะสี่คนคอยผู้เดียวถ้าจะแกะได้หลายกว่ากัน
อืม
อืม
อือฮึ
จ
อันนั้นมาข้อเซน้ำปลาวะ
ังๆโลดนะ
ของเจ้าเซน้ำปลา
นี่นะ อันนี้มาข้อแซ่ปลาเล็กก่อน
โอ้ยสมชื่อว่าปลาดีมักน้ำปูน้ำปลาไปพุ่นอันนี้
ก็บอกแกล้ง
แค่บ่ทันใจ
สม
ไฟแล้วค่อย
เลย
ซื่อสมซื่อ
ค่อยสดเลยบ่ จะเนาะหมกหมกข้อผสมเนาะ
บ่จมเลย
เจ้าถ้าเบิ่งเด้อน้องปลากินง่ายง่ายเรากิน
ข้อ
เออ
ลืนแล้วบ่
หวานมันอยากเพิ่มแบบข้อมันสม
จัดการเลยเอายังอยู่
ก็หวานเนาะ
ข้อหวาน
อืม เอ้า
งาน
กินฮอดแต่ตอนเขานั่นนะ
มันสิมาข่าวถ้วยนี่ได้นี่
บ่เข้าอะไรแบบนี้ มันบ่สุก
เอาพี่นะ
คุณ ขึ้นมานั่งพี่ไป
กินให้แซ่บเนาะ
ในมันได้แก
มินตา มากินได้ไหมลูก
เราบ่อยาก
บ่ ถือเราหายนะคะ
ทำไมล่ะ
ก็บอกอย่าชวนเท่าไหร่ว่าอีกแล้ว
ได้หลายแล้วหาย อืม
จะออกคือกินได้เด้
จะกินบ่ได้บ่
กินไม่ได้แล้ว
อืมเป็นยังไงนะ อ๋อเจ็บคอ
เอาเด้อมาเด้อมาเด้อเนาะ
ป้าตัวเฮ้ยน้องปลาเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาก่อน
บ่ได้บ่ได้
เปลี่ยนกัน
โอ้เอา
เปลี่ยนกัน ก็จังกินถนัดใช่ไหม
อ
อื
ื
ม
กิน
ม
กินแล้วก็
อ่าอยู่ค่ะ
เอา
เบิดเลย
เบิด
บ่วงลูกใส่หูน้ำ
เฮ้ย
กินยานี่บ่ได้ได้แล้วนี่บ่
บ่วงอันเดียวได้สมุก
ยานะ
อืม
กินแล้วก็คือภาษากับลูกเคย
สิบเม็ดได้อยู่
อืม
พอทา
นั่นเลย
อยากพืดๆแน่แหละ
เจ้าบ่ทาแซงกับอันกับน้องปลาเมื่อกี้แข่ง
เซ็งเป็นยัง
แข่งกันบ่
แข่งเต็มบ่วงเลยเมื่อกี้นี่
ตรงนี้อย่างงี้เนาะ
เจ้าในยันอื่นเทอเม็ดเจ้านะ
เอาคักๆกันเนาะมัน
น้องปลาเอื้อกบาดเดียว
พูดจะไปอยู่พุ่น อยู่พังเดียวกันพูด
โอ้ยเฮ็ด อย่าโซ่อย่าซาเด้อด่าเด้อเอาตีตัวเองถนัดเด้อ
เอาได้สมุกได้
จากไหนอะนะ
ว้ายสิผูแล้ว
สีไหน อ๋อเจ้าเกือบคาคอเจ้ารอ
ย่ำน้ำเด้อย่ำน้ำเด้อ
เอาสบายเจ้าไปเนี่ย
เกือบคาคอเจ้ารอข่อยบ่กล้าเฮ็ดข่อยขออนุญาตไปหาหมอบ่ทัน
ตายได้เพื่อลากออกเมื่อน้องเห็น
เบิ้งแถวน้องปลานี่
น้องฟ้าเจ้าไปเนี่ย
อ้าว
อือ
เกินแท้ละนะ
ตั้งตั้งไหนตั้งไหนนะ
สองสี่หก
สองสี่
เฮ้ย
แปด
หกแปดสิบ
เฮ้ยโชว์
ฮึบ
โอ้
โอ้
เบิดเลย
อาปากเบิ้ง
อ้าวลูกค่ะ
โอ
อย่าได้อีหล่ะเอ้ย
้
เจ้าความ
เอาดี
ไป
สามารถ
ได้อย่าเอ้ย
ผู้หมอทำบ่ทันนะ
เด้อ
มันกินยากในเดียวฮะ
อ่า
อย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่น
อืมเอามาทา
เฮ็ดแบบสั้นได้ดูไว้สักหน่อย
อืม
รถจักรมันช้าได้อเพื่อฮอด
เนาะ
บ่ได้ได้หลายบ่ได้ได้
อุ้ยรถใหญ่ครับ
โซ่ไปจักอันนี้เรียกว่าเคยกินแบบนี้บ่
บ่ได้โซ่เคยกินแบบกินในเดียวมันบ่ทันกะมันบ่ทันใจ
เออ เอ
อ
อืเดี๋ยวไปซะนะ
ม
อย่าว่าโซ่อย่าไปโซ่ได้หลาย
ต้องกินหลายๆเนาะ กายชิปุจักความหา
เขายันตายแล้วค่อย
อืมโซ่แนวถือกะเออเดี๋ยวไป โซ่แนวบ่ถือกะจอดอได้
มันกับดอง
อืม
เอ้า
บ่ถ่ายก็จักสิถ่ายจักสิกินเฮ้ยเจ้ากะ
<laughs> ทั้งสอง
เจ้ากะ
คลิปก็อยากถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ด้วยเหรอ
มาข้อก็อยากกินดิ
มาข้อก็อยากกิน
คันคันบ่เพิ่นเพิ่นสิถ่ายก่อนจึงกินบ่ยันบ่ทันหมู่
โหดโพเนาะ
แม่นแม่น
ยันหมูกินเบิด
อืม
เจียวเบิดเว้ย
ใครในใส่สะบัวกับสะนวนเพิ่นบ่อยาก
เออ
แม่น
เบิ้งน้องปลาเพิ่น
ให้เอฟซีเบิ่งเนาะ
บ่ว่าเราบ่อยาก
ให้
เพิ่นบ่
ค่ะบัว
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เพิ่น
บ่ก็อยากอยู่เนาะสะนวนแต่กินบ่ได้เนาะ
มาเด้ อเอฟซีเด้อ
แมน
กินบ่ได้
พ่อแม่พี่น้อง
บ่เป็นหยัง
กินมาข้อ
เพิ่นสิกิน
สิกินเพื่อเด้อ
สมมาข้อมันกัน
กินเด้อ
ส่วนกินบัดเดียวแต่ว่าหากเพิ่นสิโจะแกะก่อนได้น้องปลา
สไลด์เจ้าคือบ่หลายเนี่ย
กำลังคาคอ
อืมเบิ้งข่อยกะสิโจะกล้อง
ฮะก็
สด กินน้ำหมูก่อนอืม
ส่งฮอดใช้เลย
เอาไว้หนึ่ง
โอ้
น้องไปละ
โฆษณาขายของดี
เดี๋ยว
น้องปลายัง
ยุบอันนั้นยุบอันนั้นน่ะก็เยี่ยมเบิ่งหนึง
เออ
เออ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ให้คักเลย
โอ้
โอ
ปล
อ
เค
าพุ่น
าทีเตอร์ จึก
งามปะยัง
เบิ่งเพิ่นสด
ได้ผูงามๆ
เพิ่นสดเทื่อหนึงนี่เพิ่นสิโจะ
สี่สาวผมมีไผ่ย้อมไผ่
มีไฟย้อมไฟ
ไผ่เลยสิออกก่อนบัดนี้เนาะ
เนี่ยก็ขอด้วยครับ อันของของนั่นนั่งมาหกคนบ่ เรามากินนะ
เดี๋ยวบ่แพ้ตัวนี้หรอก
จะเบิ่งน้องปลาเนี่ย
เอาอีหล่าเจ้าคือบุกินน่ะ
ตัวนี้คันคันมันสุกแซ่บแล้วตัวนี้เบิ่งมามันก็แบบน้ำนะ
อุ้ยล่ะ กินน้ำโบข้าวนะเนาะ ไปละ
มินตาเข้าก็บ่กิน
ข้าวก็มีข้าวมันเฮาก็บ่ได้อึด
กินกินนะ
กินบ่อยากกะ
เดี๋ยวข่อยสิย่างเมื่อกินสิดอก
เจ็บท้องซ่อมพอดนะเองกะ
ได้บ่นาน่ะ
รู้สึกว่าไกล
อืม
เอาสิไปนะอยู่บ่ล่ะ
เป็นบ่วงเนาะเอิ้นกินเนาะ
มีแต่นักกินได้นี่
ยันอยากเนาะนะ
โน้ฮอดนะเย็นใส่คัดแต่หูมันไข้นี่เขายังขยับเข่าเมื่อเช้าเขาก็ยัง
ข่อยย่านใส่ขาดแล้วข่อยบ่ได้แล้ว
บ่ได้เผ็ดปานใดได้สาวนวลเลย กินได้อยู่
ยอมเลย
เสียปาก
น้องปลาบ่กินปลาเหล็กบ่นะกินมันบ่กับข้อจะคือบ่กินบ่
เพิ่นบ่กินหมักพริก
อืม
เพิ่นมักกินแบบนั้นได้นะ
หมักพริกกินอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มักเผ็ดนะ
อืม
อุ้ยเอ็มลายมันเด้
สาวนวลเจ้า
อืม
ส่วนรถบ่
บ่กินบ่
กินข่อย
ตอนนี้จะอื่นละเอื้อเอื้อ
กินโล
อยากแห้ได้ค่ะแต่จะกินบ่ได้
เดี๋ยวยกเบิดถ้วยรถบ่ได้กิน
มาเด้อมาเด้อ
เจ้า
บ่ก็มาขอผสมเนี่ยนะ
พอดีกินได้สำนี้นะ
กินลายแท้น้องปลานะพวก
ในอันหมักคอกับบ่คอใหญ่พอดีอันอื่นแบบว่าบ่ค่าคอ
เอาเลยบ่สุกเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่แม่
อ่าตัวคือว่าเป็นแต่แซ่แท้น้องป่าบ่เจ้าเช็ดได้เจ้าแกลงเหมือนนั่นแหละเจ้าเช็ดได้
สองบาทเท่านั้นเพิ่นเฮ็ดบ่สุกเลย
นะ
แม่น
ว่าเจ้าเห็นและบ่
แม่น
อ่าตัว
สิบหน่วยบาทเดียว
พอแล้วล่ะเอ้ยกินลายแท้
เนาะ
เจ้า
ของมักของมัก
ไปไว้มาซาได้ด่าเอ้ย
อืม
ของมักเพิ่นเด้
ครึ่งถ้วย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกัน
น้องปลาให้อีก
อ่า
อ้ายยังบ่ยอมแกะใส่แกะใส่
แต่ว่าผู้อื่นกับบางคนกับบ่ฮู้ได้ว่าหมากอันนี้มันสุ่มใดๆเนาะเขาผู้คนว่ามันสิบ่ส้มก็มี
โดยโดย
โอ้แท้ๆนี่ถ้าว่าเฮาฮู้จักแล้วนี่
จะบ่
สุดยอด
ผู้ดีเบิด
ข่อยสิกินบ่ได้ขนาดซำนี้นะสุดยอดเลยเรื่องส้มได้
โดยโดย
พี่น้องเอ้ย
ข้อพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าภาษา
เหียน้ำมีบ่
คนห้องมันยังน้องปลา
แกะน้ำเหียน้
ห้องมาข้อคือกันมั้งเนาะ
ำน้องปลาแกะครึ่งถ้วยสิเต็มถ้วยได้สดเทื่อหนึง
เอ้ยคลิปก็อ่ะ
จากบาทอันนี้เจะเห็นนี่สองนาที
เพราะว่าเพิ่นนั่นแกะไว้แกะไว้แล้วเพิ่นสิส่วนส่วนบัดเดียวได้บัดส่วนจักสองสามเทื่อนี่ก็อิ่ม
แข่งกันเนาะเอาลองอยู่
บ่กล้าแล้ว
ดีใดก็
โซฟ
สู่น้องปลาบ่ได้บ่
โซฟองด้วย
เอ้า
คู่แข่งหน้าไม้ไปจ้างนะบ่
แข่งนะไม่ มีน้ำปลาอย่างเดียวบ่นะน้องปลา
เอาอีหยังวันนี้อย่าบอกได้ว่าเอาเข่าจานลงซะอีกอ่ะ
เจ้าก็บอก
เออ
เอาคนคิดว่า
ต้องเอาขั้นไงปั้นเนี่ยจะปากเลยนะ
เอาอีตัวนี้ได้ซะ
เฮ็ดแต่ละอย่างในรุ่นปัญญา
บ่แม่นหมาเฮาบ่ตัวนี้ เออเจ้านายเราเสียใจเราให้นะ
ต้องกินหลายดอกตัวมันน้อย
เออ
อย่าสาบเด้อบ่ญาติ
จับเชียร์ยาวเลยนะ
เออ
เออ เราอยากกินเนาะ
อืม
คนกลืนเอื่อยนะ
กลืนช่อยบ่กลืนช่อย
คาคอดิ
ไม่เอาเอาอุ้ยเศร้าๆอีหล่ะเอ้ย
เฮ้ยจะใส่ลายปะนั่นเออประมาณนั้น
ให้นะเวลาชดกับอวยหน้าขึ้นมาเนี่ยกว่าเฮ้ยเออยันบ่บ่แม่นหยัง
นี่ขเนียมนะมัน
น้องปลา
เอา
น้องปลา
แค่นี้
อย่าหัวอย่าหัว
อย่าหัว
เวลากินอะห้ามหัว
ข่อยย่านเจ้าก้มนะเวลาเจ้าส่วนข่อยย่านอันนายมาคอไหลลงมาคือเก่า
แห้งไม่แคบเนาะ
เครื่องถ้วย
อิ่มบัดเดียวนะน้องกินนะ
จะอย่าหัวเด้อจังหวะมันสิ
ขึ้น
กินข้าวเลย
ลงเลยเนาะ
ขึ้นทั้งหูหลังบ่
บ่ย่านไปจีบของยงมอนี่
คุณ โอ้
โอ้ยจับสิกระดิกขเนียมบางแน่
เนาะ
บ่ไหวเนาะ
เอาเอาสหายทางน้องเพิ่น
กินก่อนเนาะ
กินนะ
เนาะ
มาข้อด้วยว่ากินข้าวกินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
อาจจะมีทางเฮาก็สิได้
บ่
จบคลิปก่อน
แมน
จบคลิปกันเด้อบัดนี้เด้ออ่ะสบายดีเด้อ
อ่ะสบายดีสบายดีสบายดีน้องปลาสบายดีเนาะอ่าให้ทั้งน้องเพิ่นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นกินนั่นชวนกินบาทหนึงนี่เนาะเพิ่นก็โจ๊ะแกะมะข้อนี่ก็พุ่นแหละจนเต็มถ้วยเนาะอ่าทั้งน้องเพิ่นก็สิได้แบบว่ากินให้อิ่มเลยถ้าว่าบ่อิ่มนี่ก็สิมีอาการเจ็บท้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่านี่แหละประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทั้งน้องปลาเพิ่นไปเอามาข้อขึ้นมาแล้วก็ เพิ่นกะสิมักแบบว่าแตงอ่าน้ำปลาเนาะเพิ่นมักแบบนี้แล้วก็แกะใส่ส่วนกิน กินจนอิ่มพู้นแหละเนาะอ่ะจังใดก็ชาบัวก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะก็ฝากติดตามชาบัวนะเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจอ่ามาบ้านน้องปลาเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจให้ชาบัวแน่อ่ะคลิปนี้ชาบัวก็สิได้ กลับก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี